ลดราคาแล้วยอดขายมันจะขึ้นไหม มันไม่ขึ้น อ่ะยกไปวาง แล้วก็ยกกลับมา วางตัวเป็นผู้ให้ อันนี้เป็น mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ บอกว่าวันนี้นะคะ หัวข้อที่นำมานะคะ ขายแบบไม่ขายเนี่ย แล้วสรุปจะขายหรือไม่ขายเนี่ย เออ เทคนิคแรกนะคะ ก็คือการที่เราต้องให้ความรู้ ต้องเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับธุรกิจตัวเองด้วยนะ เกี่ยวกับธุรกิจที่ทำอยู่อะนะ หรือว่าจะเกี่ยวกับอะไรได้อีก ธุรกิจเค้กเนี่ยมันมีเรื่องของอะไรได้ มันมีเรื่องของการทำ การตลาดก็ได้ การขายก็ได้ การบริหารก็ได้ถูกปะ อย่างวันนี้มิลินมาพูดในเรื่องที่เป็นการเทคนิคการขายแบบไม่ขายสำหรับสายเบเกอรี่ เห็นไหมว่ามันยังเกี่ยวข้องกับธุรกิจของตัวเอง เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าตัวเอง ถ้าเป็นธุรกิจเค้กเมื่อก่อนนี้เราก็จะออกมาเขาเรียกว่าอะไร sales page อะ sales page หรือว่าเขียน content อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะออกมาประมาณแค่แบบยังไงอะคือเราจะพูดแต่เรื่องสินค้า เค้กอร่อย เค้กนุ่มอ่ะ เค้กสวย เค้กวันเกิดเจ้าหญิง ถูกปะเราก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะไปพูดในเรื่องของรสชาติเค้กช็อกโกแลตนู่นนี่นั่นวานิลา โอริโอ ใบเตยอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบรสชาติมาเลยจ้ะสี่ห้าอันนะ แล้วเราก็ไปบอกราคาหนึ่งปอนด์เท่านี้สองปอนด์เท่านี้สามปอนด์เท่านี้ อย่างเงี้ย นี่คือโลกเก่า โลกเก่าเป็นโลกของแบบเป็นโลกของการยิง ad หรือว่าเป็นโลกของการขายแบบเก่านะคะ ซึ่งนะตอนนี้ความรู้หมายถึงคุณจะ research มาก็ได้นะ key ของมันก็คือว่าความรู้ก็คืออ่ะเรามาเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ก็คือความรู้คืออะไร ความรู้ก็คือว่าสมมุตินะ ข้อดีของช็อกโกแลตของ dark choc หรือข้อดีของ premium dark choc จับกลุ่มไหน content ช่วยได้สำคัญจริงๆ คุณจะ lead ใครมา คุณจะ lead ใครมากลุ่มพรีเมียม กลุ่ม mass กลุ่มมวลชนเนี่ย หรือจะเป็นกลุ่มไหน กลุ่มสายอะไรอย่างเงี้ย คือสามารถทำผ่าน content ได้หมด เนยดีมีกี่แบบ มี low fat มี trans มีอะไรอะ trans fat แบบ fat แบบไหน fat แบบนี้กี่เปอร์เซ็นต์ นู่นนี่นั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat แบบนี้กี่เปอร์เซ็นต์ fat มีกี่แบบ fat ในขนมใช้แบบไหน อันนี้ค่ะคือความรู้ ข้อดีของการของเค้กชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อนเอ่อเค้กเนื้อเค้กมีกี่แบบ เนื้อเค้กหนึ่งนะคะ มันมีชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อนจะเหมาะกับเออชิฟฟ่อนด้วยความที่มันขึ้นฟูด้วยน้ำมันปะอ่า แล้วมันก็แบบ มันต้องใช้น้ำมันอะไรนะคะ ในการที่มันจะทำให้มันไม่หืน เนี่ย เราต้องใช้น้ำมันจากดอกไม้ ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ มันจะหืน อ่ะ เราก็เป็นแบบให้ความรู้ หนึ่ง กับสอง ไม่เหมือนกันแล้วนะ ข้อที่สองนะคะ นอกจากการให้ความรู้แล้ว โชว์ความเชี่ยวชาญ ความเชี่ยวชาญกับความรู้เหมือนกันไหมคะ ความชำนาญ ก็คือการที่ทำมานาน ประสบการณ์ เขาจะได้ มีความเชื่อใจเราทำให้คนตัดสินใจซื้อกับเรา แต่ตอนนี้คนที่เข้ามาทำธุรกิจมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เมื่อก่อนเนี้ย ยี่สิบสอง เพิ่งจบมาไปทำธุรไปเป็นอะไร ไปเป็นลูกจ้างก่อน ทำงานประจำมาทั้งหมด ห้า ปี นะ แล้วกว่าที่จะออกมาเปิดธุรกิจเองอ่ะ ก็เกือบเกือบสามสิบอ่ะ บางคนจะเริ่มธุรกิจเองก็คือมีเงินสะสมต้นทุนแล้วก็ออกมาเปิดธุรกิจตอนประมาณ สามสิบ อัพ ถูกปะ สามสิบ อัพ ถึงทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นอ่ะธุรกิจมันมีไม่ได้เยอะนะ แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้คืออะไรคะ ตอนนี้เด็ก สิบแปด ก็หาตังค์ได้แล้ว เด็ก สิบห้า ก็หาตังค์ได้แล้ว เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่า หกสิบ ก็รีไทร์แล้วใช่ปะ นะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะ ทุกวันเนี้ย หกสิบหก ก็ยังทำธุรกิจ ก็เข้ามาเรียนรู้ เพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรทำจนแบบ ไม่ใช่ว่า หกสิบ นี่คือรอความแบบ รอที่จะจากไปนะ ไม่ได้แล้วใครติด mindset ข้อนี้นะ เปลี่ยนด่วนเลยนะคะ เรากำลังเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ในยุคที่สองเท่านั้นเองนะ อ่า เป็นการเริ่มต้นครั้งที่สองเท่านั้นเอง ตอนนี้เมื่อก่อนเนี้ยกว่ามันจะมาอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันเลยไปแล้ว เราก็ต้องเป็นอมตะนะทุกคน เพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเองความรู้ต่างๆนานา เราก็ต้องอัพตัวเองขึ้น ซึ่งตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันไม่มีข้อมูลพวกนี้ แต่ตอนนี้มันมีข้อมูลพวกนี้เยอะมากเลย มิลินก็ไปศึกษาเหมือนกันนะคะ คุณต้องมี product ที่คุณไม่ต้องทำเองทุกวัน ถ้าคุณ active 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 อย่างเงี้ย มันจะไปช้า แต่คุณต้องมี product ที่มันไม่เปลืองแรงอะค่ะ ตอนนั้นเป็นเค้กแต่งงานที่เป็น mock up มาเป็นตัวเลเวลเลทให้มิลินเลย อ่ะยกไปวาง แล้วก็ยกกลับมา ให้ key แบบนี้ไปอ่ะ เขาไม่ต้องลองเองถูกปะ อันนี้คือประสบการณ์ อันนี้คือความเชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งตรงนี้มันต้องเกิดจากการที่เราทำมานานนะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าคือความเชี่ยวชาญอ่ะ คุณต้องทำมานานหรือเรียกว่า resource นั่นเองมิลินว่าสามข้อนี้ถ้าคุณเอาไปทำนะคะ มิลินก็ว่ามันก็เปลี่ยนเยอะแล้วล่ะนะ ข้อสามนะคะ การแก้ปัญหา จุดที่เขามีปัญหาแล้วเราไปแก้ปัญหาอะไรให้กับเขา คนที่เขามีปัญหาเขาต้องการที่จะแก้ เขาไม่ได้จะสนใจสินค้าเราหรอก สินค้าของเราเนี่ยไม่ได้สนใจหรอก แต่เขาสนใจที่ตัวปัญหาของเขา ถ้าเกิดสินค้าของเราตอบโจทย์เขาเนี่ย เขายอมจ่าย เพราะฉะนั้นการที่เราจะขายแบบไม่ขายคือคุณต้องแก้ปัญหาเขาได้ อย่างร้านเค้กอะ ยกตัวอย่างร้านเค้ก ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่มาแล้วก็เพจเรียนทำเค้กตอบโจทย์ในแง่ของการให้เทคนิคให้สูตรจากสิ่งอะไรคะ จาก resource ของเรา ที่เราทำมา สิบสอง ปีเนี่ย อันนี้คือตอบแก้ปัญหาได้ เห็นไหมว่ามันคือความรู้ว่ามันคือความเชี่ยวชาญที่เรานำออกมาโชว์ บางอย่างเรายังไม่ขายเลยแต่คุณถามเข้ามาว่า ขายหรือ มีขายไหม ถูกปะ เรามาบอกว่าวิธีการทำมันทำแบบนี้นะ โมช็อกโกแลตเนี่ยคุณต้องทำแบบนี้ คุณต้องใส่แบบนี้ แล้วคุณก็ต้องครอบมันแบบนี้ ใส่เข้าไปโยกมันหน่อยให้มันเต็มลูก พอเอาออกมาขึ้นไปแบบนี้แบบนู้น เราทำนะสิ่งที่ปัญหาที่เราเจอนะคะ เจอแบบนี้แบบนั้นนะ อยากได้โมช็อกโกแลต นี่คือ permission marketing วันนี้มาลง mindset นิดนึง mindset ของคนที่จะขายดีหรือว่าคนที่จะประสบความสำเร็จนะ เขาจะมี mindset ที่เป็นผู้ให้ อีกแง่หนึ่งนะคะ ก็คือจะมี mindset เป็นผู้รับ ได้ยินไหม the more you give the more you get นะ ก็คือว่าวางตัวเป็นผู้ให้ อันนี้เป็น mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งพอเป็นผู้ให้แล้วก็ไม่ใช่ให้แบบให้จนเหนื่อยตายอ่ะ คือเหนื่อยเออให้แล้วให้อีกคนไม่เห็นค่า คุณก็ต้องไปดูด้วยว่าตลาดอะให้ค่ากับอะไรด้วย เช่น ต้องยกตัวอย่าง สามข้อเนี้ย มันเรียกว่าคุณค่า จูบคุณค่า เพราะว่าอะไร สิ่งที่เราเอามาให้คุณค่ากับเขาอ่ะ มันคือการเพิ่มมูลค่า ขายเหมือนกันทั่วโลกอ่ะ คือขายเหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ ก็ขายไม่ได้ มันไม่มีความแตกต่าง สิ่งที่คนทำคืออะไรคะ ชอบจังเลยอ่ะ ไปลดราคาเนี่ย มิลิณสายเบเกอรี่นะ มิลิณไม่ได้เชียร์ให้คุณลดราคาเลยนะคะ คุณต้องไปเพิ่มคุณค่า ถ้ามิลิณจะขายเค้ก ห้าพัน มิลิณต้องเพิ่มคุณค่าอะไร ถ้ามิลิณจะขายเค้กหมื่นหนึ่ง มิลิณต้องเพิ่มคุณค่าอะไรให้กับผู้ซื้อ ไม่ใช่ลดราคา มิลิณจะไม่ลดมูลค่าของตัวเองนะคะ จะไม่ลดราคา ลดทำไมอ่ะ ก็ในเมื่อสูตรของยอดขายมันมาจากการที่จำนวนลูกค้าคูณราคา คูณ repeat ใช่ไหม คุณซื้อซ้ำ นี่ไง ลดราคาแล้วยอดขายมันจะขึ้นไหม มันไม่ขึ้น ถ้าคุณเพิ่มราคาได้อะคุณจะทำให้ลดจำนวนลูกค้าก็ได้ เห็นไหมว่ามันเป็นหนึ่งสมการในการเพิ่มยอดขาย ถ้าเกิดว่าไปลดราคา คุณก็ต้องเพิ่มจำนวนลูกค้าทำได้ไหม การดิวคนเยอะๆเนี่ย มันจุกจิกไหม การดิวคนเยอะๆเราต้องศึกษาอะไรบ้าง คุณก็จะต้องเก่งในเรื่องของจิตวิทยาในการเข้าถึงคนที่จะมาซื้อ เขาชอบแบบไหน เขามี character แบบไหน คุณค่าเนี่ย คุณต้องไปทิศทางเดียวกับตลาดด้วยนะ ตลาดต้องให้ค่าด้วยนะ ให้ตลาดคืออะไร ตลาดคือลูกค้า ลูกค้ายอมจ่ายเอาอย่างงี้อะลูกค้ายอมจ่าย โอเค ยกตัวอย่างจากตัวเองก็ได้อะมีนามิลินไม่มีคลิปไหนที่มิลินขายเลย มิลินออกมาให้ความรู้ มาให้ความเชี่ยวชาญ มาแก้ปัญหาให้ จนมีคนที่เขาอนุญาตให้มิลินขาย เห็นไหมมิลินไม่ขายเลย ไม่ได้ยัดเยียด ไม่ได้อะไรเลย เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง สร้างมูลค่าให้กับตัวเอง เป็นผู้หญิงมีค่าค่ะ สิ่งที่ตลาดให้ค่าของมิลินคืออะไร มีคนถามเรื่องสอน mindset ไหมมีคนสอนเรื่องการตลาด มีสอนเรื่องการตลาดไหม มีคนถามเรื่องสอนเรื่องธุรกิจไหม แล้วกลายเป็นว่าเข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 ายอมจ่ายแล้วถูกปะ ยังไม่ได้ขายเลยนะ เขายอมจ่าย โอเค เพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้ตอนนั้นน่ะ มิลินแก้ปัญหาเขายังไงคะ มิลิน private เพราะว่าอะไร เพราะถ้าต้องการสามเรื่องคุณต้อง private คุณต้อง private มิลินมันมีช่วงที่บางทีอ่ะเราให้เราให้ไอเดียคุณทำแล้วอ่ะ แต่คุณยังติดนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย คือแบบเหมือนมองไม่ออกอ่ะ มันติดที่ how to หนึ่ง มันติดที่ mindset ด้วย แล้วสิ่งที่คนส่วนใหญ่ติดนะคะ อย่างเช่นมิลิน coaching อ่ะ คนส่วนใหญ่ติดที่ mindset นะคะ คนที่ไม่เก่งเทคโนโลยี มิลินตี mindset แบบนี้ รู้ไหมว่ามิลินก็เจอคนที่หนึ่งไม่เก่งเทคโนโลยีกับสองเก่งเทคโนโลยีแล้วแต่ก็ไม่ทำ แล้วถ้าเกิดว่าไม่เอาตัวเองไม่เอาออกมาทำไม่เอาตัวเองออกมาหรือว่าไม่เรียนรู้ไม่ทำให้มันถูกวิธีติดนู่นติดเนี่ย แปลว่าคุณพลาดโอกาสไหมพลาดโอกาสไหมข้อนี้เป็นคีย์สำคัญเลยในการที่ว่าคุณจะสำเร็จได้อะคุณต้องพร้อมรับโอกาสฉะนั้นโอกาสมันมี ถ้าคุณมองหาคุณก็จะมองเห็น แต่ทีนี้ว่าสิ่งที่คนมองไม่เห็นเพราะว่าคุณไม่พร้อม คุณยังไม่มีอาวุธติดตัว ออกรบอ่ะ ออกมือเปล่าออกไปออกไปก็ตายอ่ะ ไม่มีอาวุธติดตัว แล้วพอออกไปทำถามว่าได้ไหมได้ แต่คุณต้องใช้เวลาก็คือเหมือนกับว่าเวลาออกไป ถ้าคุณไม่มีอาวุธคุณก็ต้องเอ่อฝึกฝนร่างกายตัวเองให้แข็งแรงถูกปะก็ใช้ตัวเองเป็นแบบ เป็นแบบในการที่จะไปต่อสู้นะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้ก็เท่ากับว่าคุณก็มีอาวุธติดตัวนะ คุณมีปัญหาเยอะๆ คุณแก้ปัญหาไปอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าคุณก็มีความรู้ที่จะไปบริหารความเสี่ยง ความเสี่ยงอ่ะบริหารได้ด้วยการใช้ความรู้นะทุกคน คนเขาบริหารความเสี่ยง ด้วย ความรู้ เขาก็เจอปัญหาเหมือนเรานี่แหละ เขาก็เจอความเสี่ยงเหมือนเรานี่แหละ แต่เขาเขาเรียนรู้ที่จะบริหารมัน ไม่ได้หนีมัน เออ มิลินไปแล้วนะ แล้วก็พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์ สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน แล้วก็มาเติมพลังให้กันและกันค่ะ สำหรับวันนี้มิลินไปแล้วค่ะ